สวัสดีค่ะ เราไปดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในปี สองพันยี่สิบสาม ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม โดยนัดตกค้างนัดที่ สิบสอง ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ และนัดที่ ยี่สิบสี่ ในวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ เริ่มกันที่นัดตกค้างนัดที่ สิบสอง ในคืนวันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม เวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที อาร์เซนอลพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ ช่องถ่ายทอดสด ทรูพรีเมียร์ฟุตบอลหนึ่ง โปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีก นัดที่ ยี่สิบสี่ ของฤดูกาล เริ่มแข่งในวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที แอสตันวิลล่าพบอาร์เซนอล ช่องถ่ายทอดสด ทรูพรีเมียร์ฟุตบอลหนึ่ง ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา เบรนท์ฟอร์ดจะพบกับคริสตัลพาเลซ ช่องถ่ายทอดสด ทรูพรีเมียร์ฟุตบอลสี่ วูฟแฮมตันพบบอร์นมัธ ช่องถ่ายทอดสด ทรูพรีเมียร์ฟุตบอลสาม ไบรตันจะพบกับฟูแล่ม ช่องถ่ายทอดสด ทรูพรีเมียร์ฟุตบอลสาม เอเวอร์ตันพบลีดยูไนเต็ด ช่องถ่ายทอดสด ทรูพรีเมียร์ฟุตบอลสอง เชลซีพบเซาท์แฮมป์ตัน ช่องถ่ายทอดสด ทรูพรีเมียร์ฟุตบอลสอง นอตติงแฮมฟอเรสต์พบแมนเชสเตอร์ซิตี้ ช่องถ่ายทอดสด ทรูพรีเมียร์ฟุตบอลสอง และคู่สุดท้ายของวันนี้ เวลาเที่ยงคืนสามสิบนาที นิวคาสเซิลพบลิเวอร์พูล ช่องถ่ายทอดสด ทรูพรีเมียร์ฟุตบอลหนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พบเลสเตอร์ซิตี้ ช่องถ่ายทอดสด ทรูพรีเมียร์ฟุตบอลหนึ่ง และอีกคู่หนึ่งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ท็อตแนมฮอตสเปอร์ พบเวสต์แฮมยูไนเต็ด ช่องถ่ายทอดสด ทรูพรีเมียร์ฟุตบอลหนึ่ง และทั้งหมดนี้คือโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นัดตกค้างนัดที่ สิบสอง และนัดที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ